เอาละขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะอยู่กับผม The LASTER CASTER วันนี้จะมาบอกข้อมูลพวกนี้ต่อเลยดีกว่านะ โอเคฮะ ต่อไปนะ ก็ผมจะพูดถึงกลุ่มนะ กลุ่มก็มีพวกยุค เออ พวกยุคหิน ชาวนา ยุคกลาง ยุคโบราณ ยุคไวกิ้ง ยุคราชวงศ์ ยุคฟื้นฟู ศิลปวิศปบลาโจรสลัด แล้วก็เหมือนผี เอ้ยเซปูกี้นะ โอเค ผมตัวนี้ผมพูดไปแล้ว ตัวนี้ผมพูดไปแล้ว โอเคมา ก็นะ ผมจะส่วนใหญ่ตัวละครทุกตัวท่านผู้ชมก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้น ผมจะบอกพวกเออ unit ลับกันแล้วกันนะว่ามีอะไรบ้างนะ หมายลับ unit ลับก็แบบว่า นี่ฮะ โอเคนะ ก็คำอธิบายนะ อะไรเนี่ย เป็น เป็นชื่อที่แสดงอะไรวะเนี่ย มันก็ว่า อ๋อ โอเค อันนี้เหมือนเป็นคำอธิบายนะ ก็คือว่า พวก unit ลับนะ ก็จะแบบว่าเหมือนเป็น Easter egg นะ ที่อยู่ตามสถานที่นะ แล้วก็ เออ มันจะมีพวก พวก พวกอะไรอะครับท่านผู้ชมพวก unit ลับนั่นแหละ มันก็คือ แบบว่ามันจะเป็นสิ่งของอะ แล้วก็มันจะอยู่ตามด่าน แล้วมันก็จะเป็น unit ลับนะ แล้วก็มีเยอะมากนะ อืม ใช่ปะ อืม โอเคฮะ ส่วนเวอร์ชันใน เวอร์ชันอะไรบ้างเนาะ โอเค ผมอยากเอาภาพให้ท่านผู้ชมดูมากเลยนะ แต่มันไม่ได้จริงๆว่ะ รู้สึกไม่รู้จะพูดอะไรแล้วตอนนี้ อ่าโอเค แป๊บนึงนะ ไม่สงสัยไหมว่าทำไมหน้ากากผมเปลี่ยนไป ใช่นะ ผมแบบว่าทำการ สลับด้านนะ เปลี่ยนด้าน โอเคฮะท่านผู้ชม ว่าแต่ว่าพวกตัวละครลับนี่ แป๊บนึงนะ เออ นี่ไง เอาเป็นว่านะท่านผู้ชมฮะ คลิปนี้ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วล่ะ อันนึงเราขอดูเวลาก่อน สามนาทีอะย้อนเต็งไปดูคลิปเก่าก่อนนะ โอเคฮะ เหลือพวกเวอร์ชันนะ ผมจะพูดถึงเวอร์ชันนั่งดีกว่านะ เวอร์ชันแรก เวอร์ชันก่อนอัลฟานะ มันก็จะแบบว่าแผนที่มีเพียงแผนที่เดียวสนามขนาดใหญ่ ที่มีเนินเขาและโบสถ์ ผมเข้าใจแล้ว อันนี้ถ้าใครเคยเล่นเกมแท็บเวอร์ชันปัจจุบัน ด่าน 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 ด่านในเวอร์ชันปัจจุบันของเรานะ มันก็จะมีด่านอยู่ ซึ่งด่านนั้นชื่อว่าด่าน Legacy ฮะ มันเป็นด่านที่เขา อันนี้แหละฮะ ก็คือ ตอนที่มีอัปเดตเผ่า Legacy มาใหม่ มันก็มาพร้อมด่าน ซึ่งด่านนั้นก็ชื่อว่าด่าน Legacy ฮะ ซึ่งด่านนั้นด่าน มันก็จะแบบว่า เป็นโบสถ์นั่นแหละ อย่างที่เขาบอกไว้ใน ในเว็บ เออ วิกิแฟนดอมนะ ซึ่งก็ใน patch ก่อนอัลฟาเนี่ยนะ patch ศูนย์ ศูนย์จุดสองจุดศูนย์น่ะ มันก็จะเป็นแบบว่ามีเป็นแผนที่เดียวใหญ่ๆนะ เป็นด่านที่มันจะมีโบสถ์นะ ปัจจุบันนะเขาก็เอานำพวกด่านเก่าๆอะไรพวกนั้นจากพวก สองจุดสองศูนย์ เนี่ย เอามาใส่ในภาคปัจจุบันนะ อืม นั่นแหละ ซึ่งมันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปอะไรไปนิดหน่อยนะ มันก็เปลี่ยนไปนิดหน่อย ผู้วางแผนการรบ ผู้วางแผนการรบ มันเป็นตารางอะ ที่เรียบง่ายแตกต่างจากผู้วางแผนการรบในปัจจุบัน ซึ่งแบบ แบบบนล่างของลักษณะการต่อสู้ นอกจากนี้ยังไม่ได้บอกว่ากำลังต่อสู้ด้านต่อต้านด้านอะไร อ๋อ อันนี้ผมถ้าใครรู้ช่องพี่แบงก์ก็น่าจะรู้นะ หน่วยก็แบบว่าโคตรน้อย นี่ปืนใหญ่มัน อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชันที่อัปเดตขึ้นมาอีกขั้นนะ ชิคเก้นแมนแมน ฮาวาชา แล้วก็เนี่ย ทรัมป์กับฮิลลารีเนี่ย <laughs> อาจจะงงอะเดี๋ยวใครใครไม่เคยเล่นเกมแท็บเวอร์ชันเก่างงเลย โอเคฮะ Open Alpha นะ Open Alpha เหรอ เปิด Alpha เวทีรุ่นแรกของแท็บที่สามารถเข้าถึงได้กับประชาชน Open Alpha จะไม่ได้รับการอัปเดต ดังนั้นจึงไม่รวมสิ่งที่เกี่ยวกับ นีออน หรือหลังจากการเปิด Alpha เปลี่ยนแปลงจากจำนวนมาก เปลี่ยนแปลงจำนวนมาก เดี๋ยวนะ และยกเครื่องทั่วไปกับเกมตอนนี้นี้คุณสามารถวางยูนิตบนแผนที่โดยตรงและไม่มีการเพิ่มกลุ่มพร้อมกับยูนิตใหม่จำนวนมากและระบบอื่น เออ ถ้าหนึ่งนะระบบอื่นที่สามารถจัดการยูนิตต่างๆที่อยู่บนแผนที่ได้ในคราวเดียวกัน อย่างไรก็ตามคุณสามารถรับได้ฟรีที่นี่ เปิดอัลฟานะ ขอดูคลิปสักหน่อยก็แล้วกันนะ อ้าวไม่ใช่คลิปนี่มันแผนที่ เดี๋ยวนะ อ๋อ ก็เป็นคลิปนั่นแหละ อะไรของกูวะเนี่ย เอ๊ะ โอเค ก็เหมือนกับว่ามันเป็นแผนที่เริ่มอัปเดตขึ้นมาใหม่นะ มันก็จะมีแบบว่า พวกตัวละครนะว่าคือเราสามารถวางในแผนที่ได้โดยตรงแหละฮะ แต่ว่ามันจะไม่เกี่ยวกับนีออนนะ คือนีออนจะอัปเดตมาจากทีหลังนะ ซึ่งเอาจริงอ่ะ ผมจะเรียกว่า เออ เวอร์ชันแรก patch ที่หนึ่ง เวอร์ชันแรก patch ที่หนึ่งมันก็นั่นแหละ มันก็เป็น patch ที่หนึ่งแหละฮะ เวอร์ชันเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ เริ่มไม่แน่ใจละ เอาว่าผมจะพูดตามที่เว็บบอกเลยกันนะ ปิดอัลฟา close alpha ก็เนี่ยนะ ตรงตามชื่อนะ มันก็จะมีพวกตัวละครนีออน แล้วก็ Dark Presence น่ะ เป็นช่วงที่ Dark Presence เริ่มเข้ามานะ เปิดอัลฟา ปิดอัลฟานะ ปิดอัลฟา close alpha Early Access Alpha อ๋อ ก็เป็นแบบว่าปัจจุบันนี่แหละฮะ นี่ฮะ Beta ก็เป็นเวอร์ชันปัจจุบันนะ เป็น ก็คือ เป็นเวอร์ชัน ก็คือเป็นเวอร์ชันปัจจุบัน แต่เป็นแบบ beta นะ Early Access โอเคเอาเป็นว่ามันจะแบ่งได้ดังนี้นะ จะมีเพอร์ เพอร์รี่ เพอร์รี่ ก่อนอัลฟา แล้วก็เปิดอัลฟา แล้วก็ปิดอัลฟานะ แล้วไอ้ก่อนอัลฟามันก็จะเป็นตารางนะ แล้วไอ้เวอร์ชันก่อนอัลฟาเนี่ย มันก็จะมีสอง patch อืม ใช่ มีสอง patch ใน Open Alpha เนี่ย มันก็จะเป็นเวอร์ชัน Alpha แล้วก็คือว่ามันจะไม่มีนีออนอะไรเข้ามานะ ส่วนเวอร์ชัน Closed Alpha มันก็จะมีนีออนแล้วก็พวก เออใช่แหละ มีนีออนแล้วก็มีการอัปเดตพลังของ Dark Presence แล้วก็ Super Presence นะ ส่วนใน Open Alpha มันก็จะแบบว่ามีพวกตัวละครใหม่ๆเข้ามานะ มันก็จะมีพวกจาว ซึ่งจาวจริงๆในเวอร์ชัน Open Alpha เนี่ย มันมันเป็น มันชื่อว่า X นะ X X X ขวานนี่แหละ ซึ่งมันไม่ได้ถืออย่างนี้นะ คือมันถืออย่างนี้ มันก็สูงเลยนะฮะ แล้วก็พวกตัวละครคลับเบอร์ ในเวอร์ชันไอตัวละครคลับเบอร์นี่มันโผล่มาตั้งแต่ก่อนอัลฟาแล้วก็ถึงปิดอัลฟาเลยนะ จาวก็เหมือนกัน X เหมือนกันนะ คือเขามาเปลี่ยนชื่อในเวอร์ชัน Early Access ถึง Full Version แล้วก็แท็บอัปเดตนี่นะ เป็นเวอร์ชันปัจจุบันนะแท็บอัปเดต
โอ้
<laughs>
อยากจะกินยา ก็ตัดต่อสิคะ
โอเค โอเคครับผม ไม่มีอะไรฮะเมื่อกี้นี้ โอเคนะ แล้วก็พวกนึกถึงตัวละครมีอะไรบ้าง คือตั้งแต่ตอนเปิดอัลฟามาเนี่ย ตั้งแต่ตอนเปิดอัลฟามานะ มันก็จะมีตัวละครแบบว่าตัวละครใหม่เข้ามานะและตัวละครใหม่เนี่ย พอมันมา มาจนถึงตอนปิดอัลฟาแล้วก็มาเป็น Early Access เนี่ย ตัวละครใหม่ๆจากจากพวก Open Alpha นะ มันก็จะเข้ามาใน Early Access ด้วย อย่างเช่นพล X เนี่ย พลขวานเนี่ย ก็หลุดก็เอาเข้ามาใน Early Access Beta ด้วยนะ อืม แล้วก็ถูกเปลี่ยนชื่อผูกไปหมดเลยนะ ตัวละครอีกวะ อืม เออ Clubber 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 ในในเวอร์ชัน Open Alpha ถือ Closed Alpha เขาก็เอากลับมาในเวอร์ชัน Early Access แล้วก็พัฒนาเหมือนปัจจุบัน เออ แล้วมีตัวอะไรวะ พวก ไอหอกยาวที่แม่งทิ่มอะไรอย่างเงี้ย เออ นั่นแหละ มันมันก็อยู่ในเวอร์ชัน Open Open Alpha แล้วพอถึงจนจบ ตอนถึง Close Alpha เขาก็เอาออกมาใน Early Access Beta เออ ก็คือว่าตัวละครที่ถูกอัปเดตมาในเวอร์ชัน Open Alpha เนี่ย ถูกเอาเข้ามาในนี้ด้วยเกือบหมด พูดได้ไงนะ ตั้งแต่ Open Alpha แล้วก็ Closed Alpha เนี่ย ตัวละครตัวละครในในนั้นอะมันก็ถูกเอากลับมาในเวอร์ชัน Early Access Beta ด้วย อืม แต่ก็ไม่ได้เอากลับมาหมดนะ ก็ค่อยเอาตัวละครเก่ากลับมาในเวอร์ชัน อะไรวะ เวอร์ชัน Early Access น่าจะเป็น Early Access ไม่ใช่ Early Access อะไรวะ เอาว่าช่างแม่งเลยอะ โอเคผมนะก็ ตกในแค่นี้นะ เออ แล้วก็เนี้ย ข่าวผมเป็นแพ้มาด้วยนะ
เข้าแล้วนะ
โอเคฮะ โอ้โห พูดมาซะเยอะ ถ้าอยากให้ผมพูดอะไรเพิ่มเติมก็ สามารถ คอมเมนต์มาได้ในคลิปนี้นะ โอเคอะ โอเคอะใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ครับ
อาบน้ำได้แล้ว
โอเคฮะ เมื่อกี้เสียงยากเข้านิดหน่อยอย่าเพิ่งฮะ ไม่เป็นไรครับผมนะ ผมเป็นอย่างนี้บ่อยแหละ เพราะว่าช่างมันนะไป